สวัสดีค่ะ ลุงชาพากิน
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูอาหารเช้าครับทำกินกับให้ตาให้ยายให้ลูกให้เต้าอะไรที่บ้านนี่แหละ มีนึ่งปลาครับพี่น้องนึ่งปลา แล้วก็นี่ครับ ปลาทับทิมลุยสวนครับ แต่อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับนึ่งก็คือนึ่งทั่วไปบ้านเราเลยแหละพี่น้อง แต่วันนี้ครับจะมีเมนูมาแนะนำครับ ที่จะทำให้ดูครับพี่น้องนี่ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม อันนี้ปลาดุก ลวกไปแล้วนะครับ หายคาวการคาว มะเขือ อันนี้
ใช
กระชายเนาะ
่
น้ำพริกก็ไอพริกแกง แล้วก็พริกกระเทียมตำไว้ครับ แล้วผัดรวมกัน เครื่องปรุงก็ง่ายๆครับผงนัวซอสหอยนางรมน้ำปลาแค่นี้ครับง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับ ครัว ก็มีแค่นี้นะพี่น้องบ่ได้ใหญ่ได้อย่างนะครับ ครัวน้อยๆแหละครับ มาครับไปผัดกันเลย ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันร้อนก็ใส่ พริกกระเทียมที่ตำไว้ลงไปก่อนนะครับพริกแกงก็ใส่ทีหลัง ผัดให้หอมเหลืองครับ พริกกระเทียมหอมแล้วครับ ก็ใส่น้ำพริกลงไป น้ำพริกเผ็ดนะครับ <coughs> หอมแล้วครับ ใส่ปลาดุก น้ำไปหนึ่งครับ <coughs> ตามด้วยมะเขือครับใส่ลงไปเลย ใช่ครับใส่ลงไป ปรุงนะครับง่ายๆครับผม น้ำปลาครับ ผงนัวครับพี่น้องผงนัว ใส่ไปเลยครับ ใครไม่ชอบทานก็ อย่าว่ากันนะครับผม แล้วถ้าคนชอบคนมักครับพี่น้อง ผัดเลยครับ ปิดฝาครับให้มะเขือสุก มะเขือสุกแล้วพี่น้อง กะเพราพี่น้องลงไปเลย ปลานี่เราต้มมาแล้วนะครับปลาดุก แล้วก็ท้ายสุดครับ <coughs> ซอสหำนางรมหอยนางรมครับใส่ลงไป ครับพี่น้อง ปิดไฟเลยพี่น้องปิดไฟ แค่นี้แหละครับแล้วก็คน อย่าคนแรงนะครับผม เดี๋ยวปลาดุกมันจะเละครับ ต้องผัดเผ็ดปลาดุก เสร็จแล้วไปใส่จานกันพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟน้องใส่จานกัน ผัดปลาดุกสูตรบ้านๆครับผม อร่อยมากพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่ครับ ตอนใหญ่ๆ แซ่บมากครับใครได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ปังๆทุกคนด้วยครับและพี่น้องเด้อ